สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีของมาป้ายยาชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งของชิ้นเนี้ยเราจับฉลากได้มา เพราะฉะนั้นครับคลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนโดย Sony แต่อย่างใดคลิปนี้คือความรู้สึกของผมล้วนๆถ้าอยากรู้ว่าตัวนี้มันโอเคไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป เอาละทุกคนวันนี้ก็สบายๆนะวันนี้สบายๆตัวนี้ไม่ใช่หูฟังสำหรับสายแบบว่าที่ต้องการคุณภาพสูงไม่เหมาะกับคนที่แบบหูทองอ่ะพูดง่ายๆเออมันเป็นจะเรียกยังไงดีมันเป็นหูฟังที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นละกันที่อยากจะเข้ามาในสายแบบ high-end หูฟังอะไรแบบเนี้ยและหูฟังตัวนี้ครับมีชื่อว่า ดับเบิลยู เอช ซี เอช ห้าสองศูนย์ ก็ตามสไตล์ Sony ครับผมว่ามันเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ของ Sony ไปแล้วนะคือมันเป็น password Wi-Fi ได้เลยทุกคนดูดิ ดับเบิลยู เอช ซี เอช ห้าสองศูนย์ คือเป็นชื่อที่จำยากมากเอาจริงจำยากสุดๆแล้วของ Sony ทุกอย่างจะเป็นแบบนี้หมดเลยชื่อจะเป็นสไตล์นี้หมดอย่างเช่นตัวเนี้ย อันนี้ชื่อรุ่นว่า ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ดูชื่อมันดิชื่อมันยาวมากครับจำไม่ได้จริงๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะตั้งมาทำไมนะให้มันยากขนาดนี้แต่ก็นั่นแหละผมว่ามันน่าจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาไปแล้วอะ Sony อะแต่วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยว่ามันดีแค่ไหนมันเหมาะกับใครราคาเท่าไหร่แนะนำไหมให้ซื้อเราจะมาพูดสามหัวข้อหลักในวันนี้นะ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจูบพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เอาที่ข้อแรกเลยดีกว่าราคาอะราคาตัวนี้มันก็เป็นหูฟังที่ไม่ได้แพงนะตัวนี้ราคามันจะอยู่ที่เอาแบบราคาเต็มเลยนะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่เอาจริงๆผมเห็นใน Shopee ใน Lazada แบบเนี้ยช่วงเทศกาลเหลือไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยซ้ำเออมันก็เป็นกลุ่มหูฟังที่ไม่ได้แพงมากแล้วก็อย่างน้อยๆคุณได้แบรนด์ Sony ไปอย่างน้อยๆใส่ในรถไฟ บี ที เอส อย่างเงี้ยก็แอคได้ว่าเฮ้ยนี่ Sony นะเว้ยอะไรแบบนี้แล้วหัวข้อต่อไปครับเหมาะกับใครอันนี้ง่ายมากเลยตัวเนี้ยเหมาะกับมือใหม่มือใหม่ที่เริ่มอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบว่า high-end อะอยากสัมผัสว่าเอ้ยหูฟังแพงๆมันเป็นยังไงวะหูฟัง Sony มันยังไงมันดียังไงอะไรแบบเนี้ยคือจะบอกว่า Sony เขาอยู่มานานมากแล้วครับอยู่มานานจริงๆแล้วเขาเป็นแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงเกี่ยวกับเรื่องหูฟังลำโพงเครื่องเสียงของเขาอะเขาอยู่แบบระดับบนมาตลอดตั้งแต่รุ่นพ่อผมตั้งแต่ผมยังเด็กเล็กๆมากๆจนโตมาคือผมอยู่กับ Sony หมดเลยเครื่องเสียงลำโพงหูฟังเนี่ยอันเนี้ยทุกอย่างอะโทรศัพท์โทรศัพท์ผมใช้ Sony มาหมดแล้วเรียกได้ว่าติ่งเป็นติ่ง Sony เล็กๆและแน่นอนครับว่าคนปกติทั่วไปก็ต้องได้ยินชื่อเสียงของ Sony มาบ้างแหละว่าเอ้ยเครื่องเสียงของ Sony เสียงดีนะเว้ยมันเทพนะเว้ยหูฟังแม่งดีนะอะไรแบบเนี้ยทุกคนจะได้ยินมาตลอดครับแต่จะมีเฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้นแหละที่ซื้อเพราะว่ามันแพงมันแพงมากอย่างตัวนี้ครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ย เอ็ม สี่ อ่ะ หกเจ็ดพันนะมือหนึ่ง หกเจ็ดพัน และยิ่งถ้าเป็นตัวใหม่ครับ เอ็ม ห้า โอ้โห อันนั้นเกือบหมื่น ซื้อไม่ไหวหรอกคนธรรมดา หรือคนที่แบบอยากจะลอง อยากจะสัมผัส มันก็ไม่กล้าเข้า เพราะว่ามันแพงเกินไป ราคามันแรงเกินไป ไม่กล้าเสี่ยงกันหรอก และยังไม่ต้องไปนับถึงพวก Walkman อะ ไอตัวแอมป์ของเขาอะ ที่เอาไว้ฟังเพลงโดยเฉพาะอะ อันนั้นอะ ห้าหมื่น แบบ อะไรอะ อะไรอะ แค่ฟังเพลง ห้าหมื่น บ้าไปแล้ว ยังไม่รู้หูฟังนะ คือมันจะมีกลุ่มคนที่อินกับคนที่ไม่อิน เราต้องแบ่งกันนะ มันมีคนสองกลุ่มครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย มึงบ้าหรือเปล่า หูฟัง สามหมื่น กับเครื่องเล่นเพลงอีก ห้าหมื่น บ้า ใครจะซื้อ มี มีจริง แล้วคนที่ฟังออกอะ คนที่แบบเข้าถึงพวกหูทองอะ เขาก็จะแบบอิ่มเอมไปกับเสียงดนตรีของเขา เออ เราก็ว่าเขาไม่ได้ไง เพราะเขาฟังออก ส่วนผมถามว่าฟังออกไหม ผมก็เนี่ยประมาณเนี้ย อยู่ประมาณเนี้ย เออ คือถ้าเกิดว่าเราได้ฟังแล้วอะ เราก็จะเข้าใจทันที เรื่องของเสียงอะมันเป็นศาสตร์ที่แบบว่าไม่สามารถใช้คำพูดเพื่ออธิบายความรู้สึกออกมาได้ เข้าใจปะ เสียงมันมีความชอบของแต่ละบุคคลอะ บางคนชอบเสียงต่ำ บางคนชอบเสียงสูง บางคนชอบเสียงกลาง บางคนชอบแบบ stage แบบกว้างๆ แบบฟังแล้วรู้สึกแบบกว้างมากอะไร บางคนรู้สึกแบบอยากฟังแบบแคบๆ อย่างเงี้ย เรื่องเสียงเนี่ยเป็นแบบเรื่องถกเถียงกันมายาวนานมาก เถียงให้ตายก็เถียงไม่จบ เอางี้ดีกว่า
Of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be.
ถึงจะถูกนะ แต่ก็ยังมีความเป็น SONY อยู่ ยกตัวอย่างครับ อย่างตัวนี้เลยนี่ สามร้อยหกสิบ Reality Audio อันนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีของเขาที่แบบว่าทำให้เสียงแบบมันเหมือนออกมาจากรอบทิศทาง เหมือนนะ แค่เหมือน เหมือนจากแบบมาจากซ้ายจากขวาจากบนจากล่างจากซ้ายแบบอะไรประมาณเนี้ย เออ มันเป็นเสียงที่แบบจำลองให้เรารู้สึกแบบเหมือนเราอยู่กลางเวทีอะไรประมาณเนี้ย เอาจริงๆนะ มีมันก็เท่นะ แต่หาใช้ยาก ผมพูดอย่างนี้เลย เพราะว่าแอปที่มีไอ้ตัวเนี้ยนะ น้อยมาก น้อยมากจริงๆ ในชีวิตปกติของผมอะ ผมไม่เคยใช้ตัวนี้เลย <laughs> แต่มีไว้เท่ครับ ผมลองฟังแล้วมันก็โอเคแหละ มันก็ ก็ ก็กว้างดีอะไรแบบเนี้ย มันก็ ก็โอเคอะ แต่แบบว่าก็ไม่ได้ใช้อะ เออ และสิ่งที่ตัวนี้ไม่มีก็คือพวก แอล แดก อ่า แอล แดก ก็คือการส่งสัญญาณนะ เอาให้เข้าใจง่ายๆ แบบอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ แอล แดก มันเป็นการส่งสัญญาณแบบเยอะ ส่งสัญญาณแบบละเอียดอะไรแบบเนี้ย เข้าใจง่ายๆนะ ส่วน detail พวกเทคโนโลยีเงี้ยผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาว เอาเป็นว่าตัวนี้ไม่มี แล้วก็เรื่อง noise cancelling ก็ไม่มีเหมือนกัน noise cancelling ไม่มี ถ้าเกิดว่ามีนะผมบอกเลยตัวนี้ขายดีแน่นอน แต่มันไม่มีไง มันก็น่าเสียดาย แต่เข้าใจได้ แต่ผมเข้าใจได้เพราะว่าแม่งราคาแบบราคามันแค่เนี้ย เออ ถ้าเกิดใส่ noise cancelling มามันก็จะเกินเบอร์ไปนิดนึงนะ โอเค พูดมาเยอะเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนี่ ตามสไตล์ SONY หลังๆมาเนี่ย SONY เขาจะแบบว่ารักโลกมาก เขาจะออกกล่องมาเป็นแบบนี้หมดเลย และในส่วนของด้านในครับนี่หูฟังก็จะห่อมากับผ้าอย่างนี้นะ เป็นผ้าอะไรก็ไม่รู้อะแต่ไม่ใช่จุดสำคัญอะไรครับทิ้งไป หูฟังตัวนี้ครับมันจะเป็นหูฟังแบบ on ear นะ ก็คือทับบนหูเลย แปะบนหูเลยอะและน้ำหนักเบามากดูดิ เบาเบาจริงๆครับใส่สบายแน่นอน แต่ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือวัสดุ คุณลองฟังเสียงวัสดุ ได้ยินปะมันกล่องแข็ง <laughs> มันไม่เหมือนของที่ SONY ทำเลยครับ เอาจริงๆ แกะออกมารู้สึกแบบอ๋อเนี่ยนะ แต่เข้าใจได้ครับเขาลด cost ลดต้นทุนกันมันก็เลยถูกขนาดนี้เนาะ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับ พวกสาย ยู เอส บี ใบรับประกันอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมีแค่นี้แหละในกล่องหมดแล้ว เรามาดูตัวหูฟังกันเลยดีกว่าอ่าอย่างที่ทุกคนเห็นครับ ฟองน้ำเนี่ย อืมบอกเลยว่าค่อนข้างนุ่ม นุ่มเลยแหละ นี่เห็นไหมดูหนัง ดึงออกมา โอเค มีฟองน้ำอยู่ด้านบนนะ นี่ตรงนี้ เป็นสีดำด้านหมดทั้งตัวเลยครับ ยืดได้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ยืดได้ประมาณนี้ เอาจริงสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับไม่เด็กก็ผู้หญิงอะที่แบบตัวเล็กๆหน่อยอะคุณลองนึกสภาพ คนตัวใหญ่ๆอย่างผมใส่อะดูดิ <laughs> มันดูแบบว่า <laughs> มันดูไม่เหมาะเออ มันดูไม่เหมาะกับคนตัวใหญ่เลยครับ ใส่แล้วดูเขินนะดูเขินไปนิดนึงนะ ฝั่งนี้ก็จะมี SONY อยู่นี่สลักความเป็น SONY ไว้โชว์ตัวใหญ่ๆเอาไว้แอคชาวบ้านนะว่าเราใช้หูฟัง SONY นะจ๊ะอะไรแบบนี้ มีสองข้างเลย ตัวหูฟังเขามันจะบิดได้นิดนึง มันจะมีอ่าแกนตรงนี้สามารถขยับขึ้นบนลงล่างได้นิดนึง เอาไว้ปรับองศารับหูนะ พวกปุ่มต่างๆเนี่ยจะมีแค่สามปุ่มเท่านั้นครับ มีปุ่มเปิดหูฟังแล้วก็ปุ่มนี้มันจะเป็นปุ่ม pair ด้วย โดยการกดค้างประมาณสามวิ มันก็จะกระพริบไฟตรงนี้ มันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ เรากดค้างสักประมาณสามวิมันจะกระพริบปิ๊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 บแล้วเราก็ไปต่อในโทรศัพท์ได้เลย ซ้ายขวาตรงนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยจะให้มาเป็นแบบ Type C แล้วก็ข้างๆจะมีไมค์อยู่ แค่นี้เลยครับ clean clean หมดแล้ว ในส่วนของ driver หรือลำโพงเนี่ยมีขนาด สามสิบมิลลิเมตรก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กครับกำลังพอดี ความรู้สึกในการใส่ก็อย่างที่ผมบอกไป มันเป็นการใส่แบบทับหูอย่างเงี้ย ผมอะเป็นคนหัวใหญ่ คือตัวใหญ่หัวใหญ่ แล้วตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันหนีบเกินไป ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะผมว่าน่าจะใส่สบายกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่าคนแบบไม่ได้หัวใหญ่อย่างผมอะมันน่าจะพอดี แล้วก็จากที่ผมใส่อะผมรู้สึกว่าผมเจ็บหู เพราะมันบีบมันบีบมากเลยอะแต่รู้สึกว่าใส่แล้วมันแนบดีนะ มันแน่นเลยอะคือเสียงข้างนอกเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันตัดเสียงได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะถึงจะไม่มี noise cancelling นะ ก็พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่
กับถ้อยคำร้ายร้ายเอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็ ไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิด
ต่อไปมาพูดสเปคลึกๆกันบ้างดีกว่านะสำหรับการเชื่อมต่อครับตัวนี้มีบลูทูธ ห้าจุดสอง แล้วก็รูปแบบเสียงต่างๆเขาจะรองรับ เอ ซี ซี เอส บี ซี แค่นี้อย่างที่บอกไปครับมันไม่ได้รองรับ แอล แดก ก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรครับถือว่าเป็นปกติของหูฟังบลูทูธเลยอะแต่ของแถมที่เขาติดมาในนี้ครับมี ดี อี เอส เอส ด้วยนะสำหรับคนที่ซื้อไปครับเราต้องโหลดแอปตัวนี้มานะเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างๆนี้ให้ดูมันจะเป็นแอปของ Sony เองเลยชื่อ Headphone เป็นสีทองทองหูฟังนี้นะเราต้องโหลดนะครับแล้วเราก็ Connect พอเข้ามาในหน้านี้ครับเราก็จะเห็นพวก Play Pause ปกติแล้วก็ตัวนี้ครับนี่สามารถปรับพวก Equalizer ได้และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ครับแล้วคุณไม่รู้ว่าปรับ Equalizer ปรับยังไงถึงจะดีนะผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ Find Your Equalizer นี่อันเนี้ยมันจะเป็นการแบบทำให้ดูเลยดีกว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้ดูเลยไปเปิดเพลงเปิดเพลงอะไรก็ได้ครับที่เราแบบว่าอยากจะฟังอะนะสงสัยคลิปนี้ติดเหลืองแน่นอนแต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วกด start ครับกด start แล้วก็ next ไปเนี่ยทีเนี้ยเขาจะให้เราเลือกแล้วว่าเราชอบเสียงแบบไหนแล้วก็แค่คลิกเลือกแต่ละตัวเลขนะ เรียบร้อยแล้วนี่คุณจะเห็นว่าเสียงที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นแบบแฟลตก็คือ Equalizer ตรงนี้จะไม่ถูกปรับเลยแต่จะมีการ boost เบสเพิ่มขึ้นมาสามอ่าเลื่อนลงมาครับตัวนี้ก็สามารถทำสามร้อยหกสิบ Reality ได้อย่างที่ผมบอกไปเนาะอันนี้มันจะเป็นการเหมือนไปจูนเหมือนกันเนี่ยแหละไปจูนเสียงว่าเอ้ยหูเราเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่ตัวนี้ต้องใช้โทรศัพท์ในการทำนะเพราะว่าเขาจะมีการแบบถ่ายหูเราเอออันนี้ผมพูดจริงๆว่าเขาถ่ายหูเราอะถ่ายรูปหูเราอะแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเสียงแบบนี้มันจะไปตกกระทบผนังหูแบบนั้นแล้วก็แบบจะได้ยินเสียงอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยมันลึกถึงขนาดนั้นเลยเว้ยทุกคนแต่เนี้ยผมจะไม่ทำให้ดูนะเพราะว่ามันนานนะถ้าเกิดว่าใครซื้อไปครับคุณคุณต้องทำนะบอกก่อนส่วนต่อไปครับเป็นแอปนะเป็นแอปพวกนี้ก็คือแอปที่ support กับฟังก์ชันต่างๆของ Sony นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปสามร้อยหกสิบ Reality อันนี้เราสามารถโหลดมาลองฟังได้ครับแต่ก็ไม่ได้เยอะผมบอกเลยไม่ได้เยอะเออมันเป็นเพลงแบบเป็นเพลงเล่นสดอะประมาณนั้นส่วนแอปต่างๆนี่ครับ Tidal ก็คือตัวนี้มีเหมือนกันนะ Tidal สามารถเอามาฟังแบบสามร้อยหกสิบได้แต่ว่ามันเป็นแอปฟังเพลงที่โคตรแพงเลยแพงจริงไม่ไหวสมัครไม่ไหวครับโอเคครับสำหรับพวกสปงสเปคหน้าตรงหน้าตาเขาเราก็พูดไปหมดแล้วต่อไปครับส่วนสำคัญและก็คือเรื่องความรู้สึกอืมเพราะว่าเสียงเนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มความรู้สึกครับมันไม่ได้จัดอยู่ในสิ่งที่เราสามารถวัดได้แบบเป็นตัวเลขถามว่าชอบไหมขอพูดในมุมมองคนที่เคยใช้ Sony มาเยอะแล้วก็ใช้ตัว High End อะไรแบบนี้มานะชอบไหมผมไม่ค่อยชอบไม่ชอบไม่ชอบเท่าไหร่เพราะว่าเสียงมันอะส่วนของเบสส่วนของย่านเสียงต่ำกับส่วนของย่านเสียงสูงอะมันไปไม่สุดแต่ถ้าพูดในส่วนของคนที่แบบว่าไม่เคยไม่เคยเลยที่จะแบบว่าฟังหูฟังที่แบบราคา ห้าพัน หมื่นหนึ่ง ห้าหมื่น เลยแบบไม่เคยฟังแบบนั้นเลยเคยฟังแต่แบบหูฟัง อันละสองสามร้อยอะไรแบบเนี้ยผมว่าน่าจะเหมาะตัวนี้น่าจะเหมาะเพราะว่ามันอัปเกรดมาจากพวกหูฟังกะโหลกกะลาพวกนั้นเยอะมากครับอัปเกรดมาแบบเยอะเยอะแบบเยอะสุดๆอะถึงผมจะบอกว่าเสียงเบสกับเสียงแหลมเนี่ยมันค่อนข้างจะตันนิดนึงแต่ถ้าเทียบกับไอ้หูฟังพวกนั้นอะคือแบบคนละโลก <laughs> เออเอาจริงๆคนละโลกตัวนี้กลายเป็น high-end ได้เลยอะถ้าเกิดว่าคุณลองเปลี่ยนจากพวก สองสามร้อย มาเป็นตัวเนี้ยเออคนละโลกผมบอกเลยตัวนี้ดีกว่าเยอะหรือคนอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าลองก็คือกลุ่มคนที่อยากจะลองแบบ เอ็ม ห้า เอ็ม สี่ แบบเนี้ยแต่แบบชั่งใจว่าเฮ้ยจะซื้อดีไหมอะคือมันมันแพงไปมันแพงเกินกว่าเราจะลองแบบซื้อมาฟังเฉยๆเข้าใจว่าตัวนี้มันก็ช่วยให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าเราชอบสไตล์เสียงแบบนี้หรือเปล่าเราชอบสไตล์เสียงของ Sony หรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้มันมีความเป็น Sony อยู่มันไม่ได้ถึงกับว่าไม่มีความเป็น Sony เลยนะมันก็มีอยู่ครับแต่แค่มันไม่ได้มีเยอะแค่นั้นเองนะถือว่าเป็นตัวทดลองได้นะถ้าเกิดว่าเราแบบฟังแล้วแบบเอ้ยค่อนข้างชอบอ่ะค่อนข้างโอเคเลยอ่ะเราก็ค่อยขยับไป เอ็ม ห้า อะไรแบบนี้ก็ยังได้ครับมันไม่เสียหายเออมันไม่เสียหายหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอย่างเงี้ยเราฟังแล้วเออไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบเลยก็แค่หยุดเราก็เสียเงินแค่พันห้าแค่นั้นเองใช่ไหมเออก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่อยากจะลองหูฟังนะอยากจะเข้าถึงประสบการณ์การฟังเพลงอะไรแบบนี้อยากจะเป็นคนหูทอง <laughs> แต่ผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่าคุณได้ลองมาจับพวกหูฟังที่มันแพงๆแล้วอะคือมันจะกลับไปฟังแบบธรรมดายากมากเลยนะอันนี้เตือนไว้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเสียเงินกับวงการเนี้ยอย่าฟังจริงๆอย่าฟังอย่าไปฟังไอ้พวกที่แบบโอ้โหหูฟังกูโคตรดีเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยอย่าไปฟังนะเว้ยถ้าฟังปุ๊บหูฟังมึงกากทันทีเลย <laughs> จริงๆมันจะแบบฟังไม่ได้ขึ้นมาทันทีเลย
But I wonder where we are when I was at my worst, down on my knees. And you said you had my back, so I wonder where we are. And all the roads you took came back to me. So I'm following the map that leads to you. The map that leads to you. Ain't nothing I can do. The map that leads to you. Following, following.
วันนี้ก็คงเท่านี้แหละครับ เป็นคลิปแบบสบายๆนะผมก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไงผมก็เลยค่อนข้างจะฟรีสไตล์นิดนึงนะ อาจจะพูดอะไรที่แบบว่ายืดยาวไปสักนิดก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ผมเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราต่อไปนะสำหรับวันนี้ผมบอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย